รวยเงินไม่ไปเล่นกับลูกนะคะ ลูกเล่นสนุกเขาก็มีความสุขแล้ว เขามองดูลูกเล่นกัน รวยเงินมองดูลูกเล่นกัน รวยเงิน กินแล้วจะง่วงแล้ว รวยเงินง่วงเหรอลูก รวยเงินง่วง ง่วงใช่ไหมลูก หาวแล้ว หาวนอน รวยเงินเนี่ยเป็นหมาที่เชื่องมากนะคะ รวยเงิน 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 ทำไมหนูไม่ไปเล่นกับลูก พูดอะไรกับเขาเขาก็จะนอนกระดิกหาง นี่จ้า มาหาแม่รวยเงินเร็ว นินจาเป็นลูกชายของรวยเงินนะคะ กำลังเดินไปหาลูซี่ ลูซี่ก็เป็นลูกสาวของรวยเงิน สองตัวนี้เป็นพี่น้องคอกเดียวกันเลยค่ะ เขาสวยก็เลยเก็บไว้ เก็บไว้เป็นเด็กเลี้ยงวัว <laughs> ลูซี่ลูก ลูซี่ ไม่ไปเล่นกับแม่